งั้นหุ้นดีเงินปันผลดีมันเข้าเกณฑ์เราละเราก็ดูชุดเนี้ยเก็บไว้เป็นในคอลเลกชันของเราเช่นมี dividend สัก 5% คุณก็ไปเลือกสิแต่ถ้าเป็น เชื่อทางเทคนิคอยู่บ้างอันนี้ก็คือใช้2ศาสตร์ผสมกัน ก็มันต่ำเส้นอยู่อะเทรนยังเป็นขาลงผมก็คงไม่ซื้อตัวเนี้ยถ้าดูอาจจะไปดูตัวอื่นแทน
คุณเปรมสุขครับปิดท้ายด้วยความรู้ระหว่างบรรทัดครับสำหรับแนว VI
อา
ครับ
ครับ
แฟนๆรายการนี้รุ่นใหญ่เยอะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ที่
ครับ
มีความตั้งใจที่จะถือหุ้นปันผลเพื่อการลงทุนระยะยาวๆและเข้าใจว่าส่วนใหญ่ก็ต้องการ
ครับ
Passive Income
อา
ปัญหาคือ ระหว่างทางเนี่ยไม่รู้มันอาจจะมีเหตุทำให้พื้นฐานเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ราคามันลงมาเยอะจัง ต้องการถือหุ้นปันผลเพื่อกินปันผลระยะยาวๆแต่ระหว่างทางเกิดเหตุซึ่งไม่รู้ว่าเหตุที่เกิดจะทำให้พื้นฐานในอนาคตเปลี่ยนไหม ซึ่งถ้าพื้นฐานเปลี่ยนโอกาสที่ปันผลจะจ่ายได้ไม่สวยเท่าเดิมก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้คำถามคือว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย นะตอนที่หุ้นมันราคาหุ้นมันลงมาเยอะๆด้วย นะ ถ้ามีคำแนะนำให้เปลี่ยน ตัวเล่น
อา
เพราะไม่แน่ใจว่าพื้นฐานจะเปลี่ยนหรือไม่ ในขณะที่ราคาก็ลงมาเยอะแล้วแล้วอาจจะทำใจคัดลำบาก
ครับ
ทำใจคัดไม่ค่อยได้
<chuckles>
คุณเปรมสุขในฐานะที่คร่ำวอดอยู่ในสนามมานาน
ครับ
มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมครับซึ่งจะเป็นศาสตร์ที่นอกเหนือจากพื้นฐานเทคนิคก็ได้นะครับ
โอเค
เชิญครับ
<chuckles> อะได้ครับผมก็จริงๆก็คือเอาว่าเวลาที่เราคุยเรื่องลงทุนเราก็พูดกันกลางๆแหละ ก็กลุ่มหนึ่งก็คงอยากลงทุนระยะยาวคำว่าลงทุนระยะยาวคืออะไรก็มันก็เข้าเกณฑ์เนาะซื้อตัวหุ้นดีๆที่มีปันผลค่อนข้างจะสูง คำว่าสูงในที่นี้ก็เอาในไอเดียผมก็ผมว่าถ้า yield dividend มันได้เกิน 5%น่ะ ผมว่าผมรับได้แล้วนะสำหรับถ้าคนจะลงทุนยาวๆจริงอะ5%ก็ไม่แย่อะเพราะว่าจริงๆแล้ว5%อาจจะมีบางคนได้เครดิตภาษีคืนแล้วก็ราคาหุ้นมันยังมี upside ในกรณีที่แนวโน้มมันยังดีอยู่งั้นเอาตรงนี้ก่อน ถามว่าพื้นฐานเปลี่ยนไหมอันนี้ผมคงต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้อะไรนะนักวิเคราะห์ที่ไหนก็ได้คุณไปดูบทวิเคราะห์หลายๆที่เป็นเกณฑ์อย่าดูที่ใดที่หนึ่งถูกไหมอย่างน้อยๆสัก5-6ที่เขาก็จะคาดการณ์ปีนี้จะเป็นยังไง ถ้ากำไรมันยังได้อยู่ เงินปันผลยังได้แล้ว dividend คำว่า dividend ในที่นี้คือที่เขาคาดการณ์ในอนาคตถูกไหมเช่นผมเทียบปูนใหญ่ก็ได้เมื่อสักครู่นี้พูดถึงอยู่ราคามันลงมาต้องลึกแล้วอะถ้าปูนใหญ่ยังจ่ายปันผลเท่าปีที่แล้วเท่าไหร่15 บาทต่อครั้งอะไรประมาณนี้ ทั้งปีมันเท่าไหร่ก็คือ30 บาทสมมตินะครับอันนี้ผมสมมติตัวเลขเฮ้ย dividend คุณได้เท่านั้นอ่ะถ้าคุณจะถือรับเงินปันผลคุณก็โอเคไงคุณก็รับได้อยู่ถูกไหมครับอันนั้นก็เป็นภาพกลยุทธ์ในการซื้อส่วนถามว่าแนวโน้มมันจะเปลี่ยนไหมอันนี้ก็ต้องติดตามข่าวแล้วว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดคุณใช้ภาพทางเทคนิคช่วยราคาลงมาลึก ปูนใหญ่เพิ่งจ่ายเงินปันผลไปกว่าจะจ่ายอีกทีก็อีกตั้ง6 เดือนข้างหน้า รอเทรนให้มันสวยดีไหมถ้าเทรนมันสวยแล้วไปรอรับเงินปันผลคาดการณ์ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นด้วยก็ทั้ง2 choice มารวมกันคือกลับไปที่คำพูดที่เมื่อสักครู่นี้น่าจะพูดหุ้นดีผมว่าคนรู้จักกันเยอะปูนใหญ่หุ้นดีไหมทุกคนก็พยักหน้า แบงก์กรุงเทพหุ้นดีไหมคือหุ้นใหญ่หลายๆตัวทุกคนบอกหุ้นดีไหมหุ้นดีครับแต่ราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงกันได้ทุกตัวนั้นหุ้นดีเงินปันผลดีมันเข้าเกณฑ์เราละเราก็ดูชุดเนี้ย เก็บไว้เป็นในคอลเลกชันของเราเช่นมี dividend สัก 5% คุณก็ไปเลือกสิต้องมีกี่ตัวปูนใหญ่ทิสโก้แลนด์แอนด์เฮาส์คือหุ้นตั้งหลายตัวที่พูดชื่อมาเนี่ยทุกคนรู้จักแล้วจ่ายเงินปันผลเกินแน่ๆคุณก็เอากรุ๊ปเนี้ยอยู่ในกรุ๊ปที่คุณอยากจะซื้อสำหรับลงทุนรับปันผล ถ้ามันจ่าย XD ไปแล้วราคามันลงลึกเทรนเป็นขาลงอย่างที่ว่าด้วยก็ขายถือเงินสดแล้วก็รอจังหวะเอาเงินสดนี้ไปซื้อเล่นรอบใหม่ก็ได้ส่วนตัวที่คุณบอกว่าคุณกลัวเรื่องพื้นฐานก็จะเปลี่ยนอันนี้ต้องทำการบ้านกันเองแล้วครับเพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกท้ายที่สุดนักวิเคราะห์อาจจะผิดก็ได้
อืม
มันเปลี่ยนแล้วครับปูนใหญ่ตอนนี้ธุรกิจอาจจะเริ่มแย่อันนี้ผมพูดภาพกลางๆนะไม่ได้บอกว่าเขาเกิดขึ้นนะยกตัวอย่างเฉยๆ
อืม
ถ้ามันแย่จริงเราก็ต้องหนีเพื่อไปดูตัวอื่นก็อาจจะไปดูตัวอื่นที่ dividend ใกล้เคียงกันเพราะคุณกำลังลงทุนเอาเงินปันผลเนี่ยไม่ได้มองในเรื่องของธุรกิจที่เอา growth งั้นคุณก็เอาเงินปันผลเป็นเกณฑ์ตราบใดยังได้เกินกว่า
อืม
5% คุณก็ยังรับได้อยู่แต่ถ้าจะใช้เทคนิคช่วยก็ช่วงไหนที่หุ้นมันเป็นขาขึ้นแล้ว dividend ยังเกิน 5% ผมถืออย่างสบายใจได้เพราะ dividend ก็ได้ตามเกณฑ์ที่ผมอยากได้เทรนยังเป็นขึ้นด้วยก็จะเป็น2แรงบวกแต่ถ้า
อืม
dividend ได้แต่เทรนมันเป็นขาลงอาจจะซื้อน้อยหน่อย กำเงินสดไปเยอะหน่อยเผื่อมันมีโอกาสถอยลงมาแล้วพอมันกลับตัวเมื่อไหร่แล้ว dividend มันยังเกิน 5% ที่คุณตั้งเกณฑ์ไว้ก็ค่อยเข้าไปซื้อแล้วกันคงให้ไอเดียได้ประมาณนี้นะ
อืม ครับ
ตั้งกรุ๊ป
ครับ
สำหรับตัวหุ้นที่ dividend ได้ตามที่คุณว่าส่วนตัวพื้นฐานอันนี้คุณต้องช่วยตัวเองแล้วไปดูบทวิเคราะห์ไปอ่านข่าวแล้วตีความเอาเองส่วนทางเทคนิคอันนี้ทุกคนเห็นราคาเหมือนกันก็
อืม
ถ้าตัว dividend ได้แล้วเทรนเป็นขาขึ้น ควรจะมีหุ้นตัวนี้อยู่ในพอร์ตอันนั้นก็มั่นใจก็ซื้อเข้าไป ถือยาวก็ได้เงินปันผลเทรนระยะสั้นก็ยังเป็นขาขึ้นน่าจะใช้2แรงบวกแล้วกันเลือกจากพื้นฐานก่อนแล้วใช้เทคนิคมาเป็นตัวช่วยกรองอันนี้คือเข้าสู่แต่ที่ว่าเลยพื้นฐานทางเทคนิคเลยเอาตัวหุ้นเลือกจากพื้นฐานก่อนแล้วเอาเทคนิคเข้ามาจับ
ครับ ครับ
timing ในการเข้าซื้อครับผม
ครับยังยืนยันด้วยพื้นฐานทางเทคนิคเหมือนเดิมไหมครับว่าไม่แนะนำให้ถัวเฉลี่ยขาลงแม้ว่าปันผลจะสวยครับคุณเปรมสุข
ครับ คือมันเป็นจุดที่เราได้เปรียบมากๆอยู่แล้วนะครับในตอนที่หุ้นถอยลงมาถ้าคุณจะรับตรงนั้นเนี่ยพอผมบอกว่าแนวรับเนี่ยถ้าเราหาไม่เจอผมไม่รู้ว่าจะบอกว่าซื้อทุกๆ5บาททุกๆ10บาทถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ก็โอเคถ้าใช้บางคนใช้ DCA คุณก็ใช้วิธีนั้นไปแล้วกันแต่ถ้าเป็น เชื่อทางเทคนิคอยู่บ้างอันนี้ก็คือใช้2ศาสตร์ผสมกัน ก็มันต่ำเส้นอยู่อะเทรนยังเป็นขาลงผมก็คงไม่ซื้อตัวเนี้ยถ้าดูอาจจะไปดูตัวอื่นแทนก็ถัวขาลงคงไม่ใช่อะครับก็รอให้มันเป็นอย่างน้อยๆให้มันชนะเทรนระยะสั้นที่เป็นลบแล้วค่อยเข้าไปซื้อดีกว่างั้นก็ยังตอบตามเกณฑ์เดิมถ้าเชื่อเทคนิคก็ไม่ควรจะซื้อหุ้นขาลงครับผม
อืม ครับ ด้านหนึ่งก็คือที่เขาแนะนำไม่ให้ถัวขาลงก็คือเราอาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ได้ <chuckles> ถ้ารอใช่ไหม <chuckles> ใช่ไหม
อา
นะ
ครับ
เออ
<coughs>
นะไม่ถ้าไม่รีบซื้อก็อาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้ก็ได้ หรือมักจะมีคำแนะนำว่าให้ซื้อเมื่อเห็นสัญญาณกลับตัวก็จะทำให้เราเสี่ยงน้อยลงเออซื้อแล้วมันไม่ลงอย่างน้อยก็ไม่เครียดเพราะยิ่งรับยิ่งลงยิ่งรับยิ่งลงนี่เครียดนะครับคุณเปรมสุขใช่ไหมครับ
ครับๆก็
<chuckles> เออ
เทคนิคเขาบอกว่า <chuckles> อะไรนะความเร็วไม่สำคัญเท่ากับระยะทางเอ๊ยเท่ากับทิศทางครับคือเราอย่าไปบอกว่ามันจะต้องขึ้นหรือลงคือ ถ้าบอกว่ารถกำลังขึ้น เราอยู่กรุงเทพเนาะถ้ามันขึ้นเชียงใหม่มันต้องขึ้นทางเหนืออะ ก็เราก็รอให้มันขึ้นทางนั้นก่อนดีกว่าถ้าตอนนี้เอ๊ะทำไมมันวิ่งไปนครปฐมแล้วมันจะเหมือนทางลงใต้แล้วเราไปถัวไปเรื่อยๆรอว่าเมื่อไหร่มันจะกลับตัวเราไม่รู้ว่ามันจะไปกลับตอนที่ถึงชุมพรแล้วค่อยกลับขึ้นมาก็ได้มันก็ ดูเสียเปรียบงั้นเอาเห็น
อืม
direction ก่อนว่าเฮ้ยมันเริ่มอยู่ในทิศทางที่เราชอบแล้วค่อยเข้าไปรับน่าจะดีกว่าถึงแม้จะเป็นรถที่ยังเป็นการปรับตัวขึ้นมาอยู่ครับผมครับ
ครับ ครับ แล้วก็ที่ตอบยากลำบากมากที่สุดสำหรับคนตอบก็คือว่าพื้นฐานเปลี่ยนไหมโอ้โฮตอบก่อนเนี่ยมันเป็นการคาดการณ์ซึ่งจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้และกว่าจะรู้จริงๆก็ต้องให้มันเกิดขึ้นเสียก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็นคำพูดที่
ครับ
เป็นคำตอบที่ตอบยากมาก <chuckles> ถ้าถามว่าพื้นฐานจะเปลี่ยนไหมเนี่ย
แล้วมันก็ <chuckles>
<chuckles> นะโอ้โฮ
ใช้คำว่ามันก็เป็นจุด ชี้แพ้ชนะของการวิเคราะห์เลยถูกไหมครับสมมุติบอกเราเลือกปูนใหญ่ลงมาเยอะคนกลุ่มหนึ่งที่บอกแสดงว่าธุรกิจเขาจะเริ่มแข่งขันไม่ได้ต้นทุนสูงไอ้นู่นไอ้นี่ถ้าเขาถูกทางเขาก็ได้เปรียบเพราะเขาลงมาเรื่อยๆหรือเทียบเมื่อสักครู่นี้เรามีเต่าบินใช่ไหมครับถ้าเต่าบินเขา success เขาก็ขึ้นต่อแต่ถ้ามันไม่
อืม ครับ
success ล่ะราคาแถวนี้ก็จะแพงมันก็วัดกันตรงเนี้ยว่าไอ้สิ่งที่เราคาดการณ์กับความจริงในอนาคต
ครับ ครับ
อะไรจะเกิดอะฮะครับงั้นตรงนี้เป็นคำตอบที่ตอบยากจริงๆครับผม
นะ นะ ครับ
ครับ
นี่คือโปรซัมเมอร์เดือนเมษายนต่อที่1ต่อที่2และต่อที่3นะครับใครแฟนอาจารย์แชมป์ใช้โปรนี้ได้ครับนะ002บวก004แถม006แล้วก็ใคร อยากจะได้แบบไฮบริดครับ พื้นฐานบวกกับกลยุทธ์การลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ VI ในยุค disruption สไตล์อาจารย์นิ้วโป้งก็แพ็กเกจนี้นะครับ สนใจช่องทางเดิมช่องทางเดียว LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus นะครับ MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ